ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยนะครับนะ คนเดิมเสียงเดิมนะครับและวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอ่า PickUp นะครับนะ ซึ่งจาก อี พี ที่แล้วที่ทำการอ่าทำคลิปอ่ารีวิวอ่าการอัปเดตของเกม PickUp นะครับนะ ซึ่งภายในคลิปก็ได้อ่าพูดถึงเรื่องกล่องของขวัญนะครับนะที่ตัวเกมเอไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่าอะไรนะผู้พัฒนาเกมได้ทำการอ่าไปซ่อนไว้ในสถานที่ต่างๆนะครับนะอ่าเป็นกล่องของขวัญนะในช่วงปีใหม่อ่าที่เขาทำไว้นะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพาไปหากล่องของขวัญพวกนั้นนะครับนะว่าเอาไว้ที่ไหนบ้างแล้วก็ซ่อนไว้ที่ไหน แล้วก็ภายในกล่องนั้นจะมีอะไรนะครับนะ ก็จะพาไปหานะครับนะว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็จะบอกอ่าที่อยู่ด้วยนะที่อยู่ของกล่องนะอ่าแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มคลิปครับนะก็ช่วยกันอ่ากดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการนะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะอ่าขอคนละหนึ่งไลค์นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับอ่ากล่องแรกก็อยู่ตรงนี้ครับนะอยู่ใกล้ๆสะพานนะครับนะนี่กล่องก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่นี่อยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวจะทำการเปิดเลยนะครับนะอ่ากล่องแรกก็จะเป็นล้อรถนะครับนะนี่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในท้ายเลยนะครับนะโอเคอ่ากล่องอันต่อไปก็จะอยู่ภายในร้านอันนี้นะครับนะร้านอ่าร้านขายของนะครับนะอ่านี่ก็อยู่ในร้านนะครับนะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับนะก็จะเป็นพวงมาลัยสีแดงครับนะอ่านี่สีอย่างจ้าบเลยนะครับนะก็จะเหมือนอันนี้เลยนะเออใช่เหมือนกันแต่ว่าลายมันจะต่างกันเฉยๆนะโอเคเอาไว้ท้ายรถอ่าแล้วก็ไม่ได้มีแค่กล่องเดียวครับนะหลังร้านก็จะมีด้วยครับนะนี่อยู่ตรงนี้อ่าโอ้กดผมยากนิดนึงโอเคกดเข้าไปอ่าก็เป็นล้ออันที่สองครับนะโอเคแล้วก็จะมีอีกที่นึงก็คือตรงสะพานครับนะอ่าใกล้ๆกันนะครับนะนี่เดี๋ยวขับไปดูเลยนี่กล่องก็อยู่ตรงนี้นะนี่ตรงสะพานนะครับนะเราก็ทำการกดเลยนะอ่าก็จะเป็นล้อรถนะครับนะอ่าล้ออันที่สามนะครับนะโอ้โหโคตรสว่างเลยโอ้สว่างกระจ่างใสเมื่อกี้นี้นี่ตอนนี้เราก็ได้อ่าล้อนะครับนะนี่เหลืออันนึงก็จะครบแล้วนะครบอ่าครบชุดแล้วนะครับนะอ่านี้ขาดอีกหนึ่งนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกล่องอันต่อไปเลยดีกว่านะกล่องอันต่อไปก็ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้กันดีครับนะอ่านี่มาดูกันว่ากล่องอ่านี่อันนี้คือครบแล้วครับนะนี่ครบชุดของมันแล้วนะอ่านี่อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายก็น่าจะรู้ครับนะนี่สถานที่ต่อไปนะก็คือน่าจะรู้กันดีนะจากคลิป อี พี ที่แล้วนะอ่าอ่าแต่ว่ากล่องนี้ใหญ่เป็นพิเศษนะเดี๋ยวเราลองเปิดดูกันอ่าเบาะรถอันใหม่นะนี่ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถแป๊บหนึ่งรถก็จอดใกล้ๆอันต่อไปก็จะอยู่ที่อ่าที่รับสินค้านะครับนะนี่ที่เราไว้รับของนะเอาไปส่งร้านค้านะนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เปิดออกมาก็จะเป็น อ่าฝากระโปรงรถนะครับนะนี่พร้อมอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะที่ของประดับคริสต์มาสนะเออผมไม่รู้ เขาเรียกว่าไงนะโอเคโอ้บอกบอก ยังวางเบาะดีๆก่อนผมกลัวร่วง โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปเลยดีกว่านะครับนะ อ่ากล่องอันต่อไปก็อยู่ที่อ่าร้านทำสีรถนะครับนะนี่ก็จะอยู่ข้างในเลยนะครับนะ นี่ เปิดออกมาก็เป็น อ่ากันชนหน้านะครับนะ นี่ โอ้ไม่รู้ว่าของมันจะหล่นหรือเปล่านะ แล้วก็กล่องอันสุดท้ายก็จะอยู่ที่อ่าปั๊มน้ำมันครับนะก็อยู่ตรงนี้นะ อ่าเปิดเลย อ่าก็เป็นเบาะรถนะครับนะนี่ ซึ่งตอนนี้เราก็หากล่องจนครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ ของก็จะประมาณนี้นะนี่เตรียมท้ายรถเลยนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการตัดคลิปไปที่อ่าหลังประกอบของพวกนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับนะ
A few moments later.
อ่าตอนนี้เราก็ทำการประกอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับนะว่ามันจะดูดีแค่ไหนนะครับนะ นี่ ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่ล้อก็จะเป็นล้อแบบ ทรงอ่ารูปดาวนะครับนะ ฝากระโปรงอ่าอันนี้ผมลืมชื่อนะครับน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันริบบิ้นอะไรสักอย่างมันนึกชื่อไม่ออกนะอ่าภายในรถก็จะประมาณนี้ครับนะ นี่ ก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับนะก็ไม่ได้แย่มากครับนะนี่ ถ้าเกิดว่าทำสีขาวผมว่าน่าจะสวยใช้ได้นะครับนะอ่าแต่ว่านี้ยังไม่มีเงินทำสีรถครับนะ อ่า อ่าก็มีเพียงประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับนะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับนะก็ต้องอย่าลืมอ่ากดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะสามารถมาเม้นบอกได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ